ภาพพรรณไม้ ที่ปลูกได้ในประเทศไทย จะโฟกัสเฉพาะ ให้เห็นดอกไม้แปลกๆ อย่างเช่น อันนี้เรียกว่ากระทือ กระทือเป็นไม้ประดับ เรียกว่า เอ่อ ใช้แดดครึ่งหนึ่ง ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ทั้งวันได้ นี่ นี่กระทือ บางคนอาจจะไม่เคยเห็น แล้วก็ กระแตไต่ไม้ นี่แปลก แต่จริงๆเขาเรียกว่าเป็นไม้ประดับ มันเป็นเหมือนมาเกาะไง มันอันนี้ ธรรมชาติมาจากป่า เรียกว่ากระแตไต่ไม้ ส่วน บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยกระเช้าสีดาเนี่ย ลักษณะของกระเช้าสีดาเป็นอย่างเงี้ย เป็นไม้แปลกนะ มันมีลักษณะเหมือนกระเช้าอยู่เนี่ย เรียกว่ากระ กระเช้าสีดา อันนี้จะโฟกัสไม้แปลกๆ นี่ เอ่อ เขาเรียกว่ากล้วยร้อยหวี ความสูงมันก็ ประมาณสองเมตร เรียกว่า ต้องปลูกกลางแจ้งเลย เป็นไม้ ไม้แดด อีกประเภทหนึ่งก็ ถือว่าเป็นไม้ประดับเหมือนกัน แต่เป็น เป็นไม้น้ำ สูงสองเมตรถึงสามเมตรบ้าง ตระกูล คล้ายๆกล้วยไง มันมีเนี่ย เอ่อ ก้ามกุ้ง ก้ามกุ้งมีหลาย หลายพัน เนี่ย มัน มันลักษณะคล้ายกล้วย แต่มันไม่ใช่กล้วยหรอก ไอ้ก้ามกุ้ง ก้ามกุ้งสีทองนี่จะสวยหน่อย อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าการะเวก การะเวกนี่ถือว่าเป็นไม้เลื้อย เป็นไม้เถาใหญ่ด้วย เนี่ยลักษณะกลีบเขาจะแข็ง จะต่างกับ สายหยุดหรืออย่างอื่น เดี๋ยวเจอภาพเราจะ ชี้ให้ดูค่ะ อันนี้ก็คือขิงแดง ขจร ขจรก็เป็นไม้เลื้อยนี่รับประทานได้นะ ขจร แก้วเจ้าจอม มะม่วงนี่รู้จักกันดี นี่นี่นี่ลักษณะคือต้นมะพร้าว มะพร้าวมีดอกไม่ไม่เป็นเป็นไม้ยืนต้นสูงได้ถึงสี่เมตร มันก็มีสำนวนอยู่ที่ว่าต่อหน้ามะพร้าวเนี่ยต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโก ก็มันหมายความว่าอย่างไร ก็แปลว่าแบบ ต่อหน้าพูดจาดีต่อหน้าแต่ลับหลัง ไม่ดีเรียกต่อหน้ามะพร้าว ลับหลังตะโกก็คือคนตลบตะแลง อันนี้ชื่อว่ามิกกี้เมาส์ ก็เป็นไม้แปลกนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นไม้พุ่ม สวย มิกกี้เมาส์ เนี่ยจะให้ดูอยู่ต้นเขาเรียกอะอย่างนี้ เป็นพืชเศรษฐกิจเลยเรียกว่ายางพารา ชั่วโมงนี้ก็ปลูกได้ทั้ง ทั้งประเทศเลยทางอีสานทางเหนือ เดิมนี่ยางพารา โด่งดังภาคใต้ตอนนี้ไปปลูกทั้ง ได้ทั้ง ทั่วทุกถิ่นโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน